สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนกระถางเจ้า pharaoh's mask นะครับหน้ากาก pharaoh's mask ครับ นี่ครับ น้องก็โตขึ้นมานะครับ วันนี้ก็มี5ใบแล้วนะครับ เลี้ยงมาเกือบเดือนนะครับ จาก3ใบนะครับ ก็มี5ใบแล้วครับนี่ น้องก็โตแล้วนะครับ เราก็จะมาเปลี่ยนกระถางน้องหน่อยครับ วันนี้ สำหรับเจ้าหน้ากากฟาโรห์ครับ ก็จะมี ดินตัวนี้ก็เป็น ดินใบก้ามปูนะครับ หมักขี้วัวครับนี่ครับ แล้วก็ มะพร้าวสับครับมะพร้าวสับนี้ก็แช่น้ำ3วันครับ แล้วก็เอาขึ้นมาพอ3วันเสร็จเปลี่ยนน้ำทุกวันก็เอาขึ้นมาใส่ตะกร้านี้ไว้นะไว้ใช้ครับไว้ใช้บ่อยๆเราก็มาเปลี่ยนกันเลยนะครับขั้นแรกก็ใส่นี่เลยครับ มะพร้าวสับครับลงไปในกระถางครับ กระถางก็เป็นกระถางเจาะรูนะครับ นี่ นี่ครับ ใส่มะพร้าวสับลงไปนะครับ เราก็ต่อด้วยดินหมักของเราดินใบกัมปูหมักของเรา แล้วก็สำคัญเลยครับนี่ครับสตาร์เกิลจีครับ กันมดกันแมลงบ้านผมมันเยอะมากครับต้องใส่หน่อยครับ โรยนิดหน่อยครับ เผื่อไรนิดนึง แล้วก็มะพร้าวสับอีกนิดนึงครับ สูตรไม่ตายตัวเราประมาณนี้นะครับ นี่ครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ คลุกเคล้าจนดินให้เข้ากันนิดนึงครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เจ้าฟาโรห์ ตั้งให้กึ่งกลางหน่อยนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ ขุดลงไปหน่อยนิดนึง สูงเกินไปครับ น่าจะพอดีประมาณนี้ครับ นี่ ดินใบกำปูใส่ไปรอบๆเลยครับ นี่ ถ้าดินร่วนน้องก็ชอบนะครับแตกไหลเร็วครับ แป๊บเดียวแตกไหลแป๊บเดียวแตกไหลนะครับถ้าดินร่วนดินดีครับ นี่ เราก็เกลี่ยๆดินให้เท่ากันนะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับ เจ้าฟาโลแมส เราก็เปลี่ยนกระถางเจ้าน้องฟาโลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมครับ นี่นะครับ ก็สวยงามครับ นี่ครับกระถางก็สวยงามนะครับ ก็คือนี่ครับเราจะเหลือส่วนตรงนี้ไว้นะครับนี่เราจะไม่ใส่ดินให้เต็มแบบตรงนี้นะครับเพราะว่าเราเหลือตรงนี้ไว้เผื่อน้องเกิดไหลออกมาครับไหลออกมาวิ่งมาชนอย่างนี้มันจะขึ้นเป็นยอดไหลอย่างนี้ได้เร็วนะครับเห็น จากพี่ๆที่เขาบอกมานะครับนี่ เหมือนน้องจะมีใบเผือกเหมือนจะเป็นติดเผือกด้วยนะครับตรงนี้ครับนี่ขาวๆนี่ครับ เป็นจุดขาวๆนี่เหมือนจะน้องเป็นเผือกหรือยังไงก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับต้องรอดูกันไปอีกยาวๆครับ นี่ครับสำหรับเจ้าฟาโรแมส คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับผมครับ กับช่องตั้มคอนสวรรค์นะครับ นี่ pharaoh's mask